คุณอนุทินเนี่ยแกเดินทางไปที่ ยู เอ็น ไปเปิดตัวในฐานะนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยแต่ไปตอบโต้ ยู เอ็น ซะโอ้โหนี่กูอยากจะไปยื่นพวงมาลัยให้จริงๆนะพี่อีเกิลพี่มาลีกูอยากนะกูอยากจะยื่นยื่นพวงมาลัยให้แกเลยอ่ะ คือคือแกวันนี้แกไปเล่นเองที่ ยู เอ็น แกไปกับรัฐมนตรีต่างประเทศ ไปเปิดตัวที่ ยู เอ็น ก็เป็นเรื่องสมควรครับก็ทำให้ต่างต่างชาติเขารู้ว่าวันนี้เนี่ยนายกเราไม่อ่อนปวกเปียกแล้วนะ ไอคนที่ตามมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์เก่านะเออเป็นคนใหม่มานะครับ อาเสร็จทีนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีของเราก็เดินทางไปที่ ยู เอ็น วันนี้ไปคุยเรื่องอะไรฮะ ไปเจอนายฮุนมาเน็ตอยู่ที่ ยู เอ็น โอ้โหฮุนมาเน็ตเดินมาเลยสวัสดีท่านท่านนายกอนุทิน คนบุรีรัมย์แถวแถวบุรีรัมย์เขาจะก็จะคุยกัน นายกรัฐมนตรีนายอนุทินก็เป็นไงครับก็มารยาทดีก็บอกสวัสดีครับ ไอ้ลูกห้าพ่อโอ้อุ๊ยไม่ใช่สิต้องท่านฮุนมาเน็ตสิ ก็ไปคุยกันถึงเรื่องปัญหาของชายแดนแนวชายแดนระหว่างไทยกับเขมร วันนี้นะพี่เทมเบ้วันนี้นะครับพี่อมรินทร์วันนี้นะวันนี้คุณอนุทินทำดีมาก คุณอนุทินไปตอกย้ำชัดเจนถึงเรื่องบทบาทและหน้าที่ นะครับ โดยพูดง่ายๆว่าแดกหัวประธานอยู่ไอประธานอาเซียน คุณอนุทินเนี่ยเป็นนักการทูตได้ดีเลยนะพูดจาเหน็บแนมพูดจาแซะเนี่ยหูเก่งชิบหายเลยไอเราก็นึกไม่ถึงว่าแกจะเป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ปกติแกเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแกก็บอกโควิดเป็นโรคไข้กระจอก พากันตายเกือบห้าร้อยคนแกก็เลยบอกอ๋อมันไม่กระจอกแล้วล่ะเราเนี่ยกระจอกเอง <laughs> ต่อมาแกก็ไปเป็นรองนายกแกก็ไปเราจะกดปุ่มแล้วนะพม่าจะกดปุ่มยังแต่เราขอเช็คก่อนว่าเป็นไงเรามีอำนาจกดปุ่มหรือเปล่าแล้วท่านเป็นรัฐมนตรีหรือท่านไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลยเหรอครับพี่ชาติขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ ท่านไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลยว่าท่านเป็นรัฐมนตรีท่านกดปุ่มตัดสัญญาณไฟได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายท่านอนุทินตอนนั้นก็ถูกกระแสสังคมขยี้ถ้าไข่ดันขึ้นหน้าเลยนะครับก็ต้องกดปุ่มแล้วกดเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นแกมากดคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คิดว่าน่าจะกดยาวเลยนะนะไอ้ตรงชเวโกโกไอ้ตรงด่านเดินอะไรอะไอ้ที่แม่งมีปัญหากับเราอะที่พม่าเก่าตรงนั้นน่ะผมจำชื่อแม่งไม่ได้แล้วแม่งมีอยู่สองสามที่ ตกลงนะท่านอนุทินก็ไปกดกว่าจะกดได้เป็นไงก็หน้าเขียวเพราะโดนนะโดนประชาชนโดนโซเชียลนี่บีบไข่ดันจนไข่แทบทะลักออกมาจากปาก แล้วหลังจากนั้นมานึกไม่ถึงอ่ะพอตอนท่านมีข่าวว่าท่านจะเป็นนายกกูก็ทำใจไว้แล้วกูบอกอู้ มันมันมันทำไมคนอื่นมันไม่มีแล้วไงวะแต่คุณอนุทินมาจะทำรู้เรื่องเหรอขนาดเป็นรัฐมนตรียังเออเออ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย มาถึงแกผิดมาแบบ top form มาเลยคุณอนุทินน่ะ ไม่น่าเชื่อ ไอ้คนที่เราคาดหวังแม่งเสือกทำไม่ได้แต่มานอกสายตาอย่างเธอเนี่ย มาถึงก็ทำแต้มเลยแล้วฉลาดแบบเนียนๆด้วย กุนซือแกดีกูว่าพี่โต้งเป็นคนคิดให้แกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่กูว่ากันกุนซือคุณคุณอนุทิน เก่ง ต้องยอมรับว่าเก่ง พี่สุชินนะครับขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ นะครับเก่งแรกเลยคือบอกว่าอ๋อเรื่องปัญหาชายแดนเหรอครับโอ้ยไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดเยอะ มันเป็นหน้าที่ของกองทัพกับฝ่ายความมั่นคงที่เขาต้องไปจัดการ ส่วนส่วนการเมืองผมก็ไปดำเนินการทางการเมืองแต่ส่วนความมั่นคงผมให้อำนาจของทหารไปหมดแล้วเขาอยู่ตรงนั้นเขาพิจารณาเอง แต่เราเนี่ยพร้อมที่จะรับข้อมูล กองทัพขาดอะไรให้บอก เนี่ยแบบเนี้ยแล้วมีอยู่คำพูดหนึ่งที่แกบอกว่ามีหนูต้องมีกำแพงกูก็ว่าอะไรนี่ก็มั่วอีกแล้ว แต่หนูนี่มั่วอีกแล้วแหมมีหนูต้องมีกำแพงไอ้เหี้ยมาจริงๆไว้กำแพงสร้างแล้ว แบบพร้อมอุปกรณ์กำลังลงอยู่เตรียมก่อสร้างกำแพงแล้ว แม่งมาจริงๆคุณอนุทินแม่งทำได้ กูว่ารอบหน้านี่นะใครอยู่บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานีนะแล้วก็สุรินทร์นะ ถ้าไม่มีใครจะเลือกนะเบื่อสีแดงก็ไปเลือกสีน้ำเงินนี่กูเชียร์เลยนะคนแถวนั้นนะ อีทรงอีสานเนี่ยกูเชียร์หมดเลยไปเลือกอนุทิน นะส่วนพรรคเศรษฐกิจเดี๋ยวพวกกูแถวๆนี้เลือกกันเอง <laughs> จริงไหมครับ เออนะกูไม่ได้เชียร์นะแต่กูพูดให้ฟังว่าวันนี้เราต้องเอาคนแบบนี้ จริงป่ะไม่ใช่สักแต่พูด ไอ้พวกสักแต่พูดบอกผมจะไม่ยอมให้น้ำมันมันแพงผมรู้ขบวนการไส้ในมันหมดผมจะถ้าผมอยู่ทุกอย่างต้องถูกลงแม่งพอจะเริ่มทำเป็นไง ขอเป็นนายกหน่อยสิขอเป็นนายกหน่อยสิ เห็นไหมตกลงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแล้วไปนั่งคู่อยู่กับไอ้คนบอกห้าสิบห้าสิบ แล้วประชาชนมันได้ประโยชน์ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยก็ทีแรกแล้วก็คิดว่าเป็นอัศวินขี่ม้าขาวโถขี่หมาตัวหนึ่งมาวิ่งเล่นแถวหน้ารัฐสภา สู้อนุทินไม่ได้ พออนุทินอยู่เสร็จวันนี้บินไปที่ ยู เอ็น บินไปประชุมที่ ยู เอ็น ปรากฏว่าหนึ่งในจำนวนนั้นมีแหล่งข่าวรายงานว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลได้พูดถึงปัญหา นะครับในที่ประชุมเนี่ยมีการพูดถึงปัญหาชายแดนไทยเขมร คุณอนุทินบอกเรื่องนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีข้อข้อความหรือ หรือข้อมูลอะไรสลับซับซ้อนนะไม่มีเลยนะอันนี้เป็นเรื่องง่ายมากคุณอนุทินแม่งพูดซะตกใจเลยอะนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับอืมนะฮะขอบคุณมากนะครับ <coughs> เอากูเปิดรหัสเรียบร้อยแล้วนะเอาขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับคุณอนุทินเขาก็แจ้งเลยเขาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วปัญหาชายแดนเขมรไทยเนี่ยนะ ผมว่า ยู เอ็น น่ะรู้ดี เพราะ ยู เอ็น เคยร่วมกับรัฐบาลไทยนะครับในการช่วยเหลือชาวเขมรที่เป็นซอมบี้ เดินทางจากประเทศเขมรมาเนี่ย แล้วก็มาพักพิงอยู่ที่ประเทศไทยโดยให้ไทยเนี่ย ยู เอ็น ขอให้ไทยเปิดศูนย์อพยพประเทศไทยต้อง ตัดไม้ทำลายป่าทำผิดกฎหมายซะเองเนี่ยเพื่อเปิดรับทำเป็นศูนย์อพยพแล้วก็ ยู เอ็น ก็นะครับช่วยเหลือทางด้าน กองกำลังและช่วยเหลือเรื่องเรื่องค่าเรื่องอาหารการกินนิดๆนะก็คือ ยู เอ็น รับรับรู้เรื่องนี้ นะครับเลยอยากจะฝากไปถึงท่านประธานในที่ประชุมช่วยตรวจสอบเอกสารหลักฐานชุดนี้ให้ด้วย พบบริเวณหนองจานบ้านยาแก้วหนองยาแก้วบ้านหนองจานเนี่ยเป็นศูนย์เป็นศูนย์อพยพที่ทาง ยู เอ็น น่ะ เคยมาปฏิบัติหน้าที่ ถ้าเกิดว่าเอกสารไม่มีเดี๋ยวทางไทยจะจัดส่งให้ โอ้โหเป็นไงครับ ยู เอ็น เป็นไงนั่งเกาคางเล่นงี้เลยว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมาถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะไปปฏิเสธมันก็ไม่ได้และของจริงมันก็เป็นอย่างนั้นด้วย ของจริงมันเป็นอย่างนั้นอนุทินอ้าง ยู เอ็น เลยนะครับว่าเรื่องบ้านหนองจานเนี่ย ยู เอ็น รู้ดีแล้วก็บ้าน หนองย่าแก้ว ยู เอ็น ก็รู้ดีฉะนั้นถ้าถามทางการไทยทางไทยก็ยังยืนยันว่า ตรงนั้นเป็นอธิปไตยของไทยและเราใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น เป็นรัฐบาลแรก อนุทินเป็นรัฐบาลแรกที่กล้าพูดคำว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นที่กล้าพูดคำว่าเราใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ไม่มีรัฐบาลไหนเลยครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชวนหลีกภัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รัฐบาลนะครับทักษิณรัฐบาลอุ๊งอิ๊งรัฐบาลปูรัฐบาล ลุงตู่ไม่เคยมีรัฐบาลไหนกล้าพูดหนึ่งต่อห้าหมื่นขอบคุณครับพี่แก้วกลินนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์หน้าช่องนะครับขอบคุณมากนะฮะ นั่นแหละ จริงป่ะ หรือเราเคยได้ยินไหมก็เพิ่งจะได้ยินรัฐบาลอนุทินนี่แหละครับที่บอกว่าเราใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ยู เอ็น รู้ดี จบเลย ในที่ประชุมนี่นั่งเงียบไม่มีใครนั่งขำนะขำกันไม่ออกนั่งเงียบเลย และที่สำคัญที่หนักไปกว่านั้นอีก นะครับ อนุทินบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย นะครับรัฐบาลไทยเข้าใจกว้างนะ ก็บอกที่ผ่านมารัฐบาลไทยเนี่ยได้เน้นย้ำในเรื่องการปฏิบัติเป็นไปตามกฎกติกานะครับของโลก สั่งห้ามทำอะไรเราก็ไม่เคยทำ เรามีแต่ป้องกันจนกระทั่งเราต้องสูญเสีย สูญเสียชีวิตของประชาชน โดยการที่ยิงจรวดเข้ามาจากฝั่งเขมรเนี่ย ทำให้พลเรือนเราเสียชีวิต ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย ซึ่งนะครับมีหลายประเทศด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจจับได้ว่าในวันและเวลาดังกล่าวเนี่ยมันมีภาพถ่ายดาวเทียมรวมถึงมีคลิปวิดีโอดาวเทียมที่สามารถจับตรวจได้ว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด มันเกิดจากฝั่งเขมรยิงมาฝั่งไทยก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ย นะครับ ทางการไทยเองเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจต่อเจ้าหน้าที่ทหารของเขมรที่ไป ที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วเสียชีวิต คุณอนุทินแสดงความมีน้ำใจกล่าวแสดงความเสียใจให้กับทหารเขมรที่เป็นนักรบกราบขอบพระคุณพี่น้องที่โดเนทจำนวนเต็มมานะครับ นี่แหละครับนี่คือความมีน้ำใจของอะไรฮะของคุณอนุทินนี่ผมชื่นชมนะเฮ้ยผมชื่นชมถ้าคุณทำดีแบบนี้ผมชมเลย แล้วเชียร์ด้วย แต่ถ้าทำไม่ดีนะโดนเหมือนกันผมจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาไม่มีเอียงไม่มีแม่โอ้โหผมชอบแล้วขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้นั่นแล้วพวกกูกูขอบคุณพี่น้องนะครับทาง TikTok ที่ส่งของขวัญนะฮะ ที่ที่มาบอกโหกูอย่างนั้นกูอย่างนี้ไม่ใช่คนไหนทำดีก็อย่างทักษิณทำดีผมก็เคยชม เมื่อเร็วๆนี้ผมก็ยังชื่นชมทักษิณอยู่เลยตอนแกเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ชมเหมือนกันไม่ใช่ไม่ชมรังสิมันต์โรมเอ่ยผมก็ชมวิโรจน์ผมก็ชม ลักชนกผมก็ชมผมชมหมดอะไรที่เป็นความดีของเขาที่เขาทำดีเนี่ยเราต้องเราต้องช่วยกันพูดช่วยกันเผยแพร่แต่อะไรที่เขาทำไม่ดีเนี่ยทำแล้วมีผลเสียต่อบ้านต่อเมืองเนี่ยเราก็ต้องออกมาพูดแต่พอพูดไปพูดมาแม่งก็จะฟ้องกูอีกแล้วทำไมเวลากูพูดชมพวกมึงทำไมมึงไม่ฟ้องกูบ้างวะบอกฟ้องศาลหน่อยครับไอช่องป๋าหนุ่ยเนี่ยมันชมผมหน้าดูเลยอุ้ยอวยจนกระทั่งผมเดินออกไปซื้อกับข้าวไม่ได้ทำไมเหรอพวกเราเดี๋ยวก็จะโดนหนามทุเรียนตบหน้าเอาว่าแม่งอวยเหลือเกิน แต่พอเผลอด่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะเย็ดแม่ไล่ฟ้องอย่างเดียวเลยเอาพูดคำหยาบอีก TikTok กูขออภัย เดี๋ยวแม่งกูก็โดนอีกกูก็เคยชินไง <laughs> พอเวลากูเห็นกล้องไม่ได้เห็นโทรศัพท์อยู่หน้าไม่ได้แล้วผีหาซาตานเข้าสิง พี่สมานนะครับสวัสดีนะครับพี่เอ็มดีนะพี่นัทนะพี่ชินุชานะครับพี่อีเกิล เอ่อนะครับพี่นกนะอันนี้มันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยพี่นกเนี่ยมันต้องไปอยู่นู้น ไปอยู่ YouTube นะฮะอืมพี่จัน จันนุรีนะฮะพี่แทนนะสวัสดีนะครับ